I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
สวัสดีครับ วันนี้มาดูรถนะครับ นี่ อันนี้รถผม อันนี้ Cefiro สมาชิกใหม่ ก็ซื้อต่อมาจากรุ่นน้องนะครับ น้องหลุยอัครวินครับ ก็คันนี้เป็นรถดิฟนะครับ แต่ว่าซื้อมานี่ว่าจะเอามา restore ใหม่ ตอนนี้ก็เปลี่ยนพวกหม้อน้ำของเหลวทั้งหมดนะครับ เอาไปใช้งานชั่วคราวก่อน นี่พี่เจทำให้นะครับ อันนี้ก็มีเปลี่ยนจากพัดลมไฮดรอลิกเป็นพัดลมไฟฟ้าครับผม แล้วก็น่าจะพวกของเหลว เปลี่ยนหัวเทียน อี พี นี้ก็จะให้ดูนะครับ รถเพิ่งรับรถ รับรถมาได้สี่เดือนแล้วนะครับ รับรถได้มาได้สี่เดือน แล้วก็เอามาฝากพี่เจจอดไว้ ตอนนี้ได้คิวทำแล้ว ก็จะไล่เก็บ เก็บรายละเอียดไป เพราะตอนนี้ก็เบิกพวกภายนงภายในมาหมดแล้ว ล็อกไว้อยู่ เบาะข้างในก็ซื้อเป็นเบาะตุ๊กแกเบิกมาใส่ แต่ว่ายัง ยังไม่ใส่หรอกครับ ซื้อมาไว้ก่อน นี่ ประมาณนี้ นี่นะครับ หม้อน้ำ หม้อน้ำเนี่ย ถ้าเติมน้ำมานะ ถ้าเติมน้ำมาไม่ ไม่ได้ใส่น้ำยาหล่อเย็นนะ จะเป็นสภาพแบบนี้เลย เนี่ย เป็นสนิมหมดเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมมารอบหน้าผมจะเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ ตอนนี้เอาชั่วคราวก่อน ใส่ไปชั่วคราว ครับ แล้วก็รถ รถจอดค่อนข้างนานนะครับ ก็จะมี มีพวกขี้หนู หนูมากัดสายไฟเยอะเลย แล้วที่มันไม่ติดก็จะเป็นตรงนี้ ปัญหาหนูกัดสายไฟคอยนะครับ ตอนนี้รถเดินไม่ครบสูบ ขี้หนูทั้งนั้นเลย ค่อยๆทำกันไป คันนี้ตั้งใจว่าจะรีสโตร์ครับ แต่ว่าก็เน้นทรงนี้แหละครับ แล้วค่อยๆเก็บไป เดี๋ยวรถ เสร็จจากอู่พี่เจ เดี๋ยวสไลด์ เออเดี๋ยวขับไปต่อที่ร้านคาแคร์นะครับเนี่ยล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย ขี้หนูเต็มเลยครับเนี่ย ขนลุกตูด นี้เรามาดูภายในกันนะว่ามีอะไรบ้าง ซื้อรถมาผมก็ไม่ได้ดูอะไรเลย ก็ ก็ดูทรงอย่างเดียว <laughs> มีพวงมาลัยนะ มีจอ แซด ดี ประมวลผลได้ครบทุกอย่าง เซ็นเซอร์ตรง มีเบรกมืออ่ะ ไฮดรอลิก อ่ากล่อง เอฟคอนมาแล้ว พรม พรมไม่มีนะ อันนี้เดี๋ยวเบิกมาแล้ว ภายในผมเบิกมาครบแล้วละครับ รอใส่อย่างเดียว มี roll bar ก็ก็โอเค เดี๋ยวค่อย ปรับปรับเพิ่มเพิ่มไป นี่ว่าจะ เดี๋ยวรถเสร็จนี่ก็ ว่าจะเอายางมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ว่าจะเป็นตอนนี้มันเป็นสองสามห้าว่าจะเปลี่ยนเป็นสองสี่ห้า แล้วก็ว่าจะลองอะแดปเตอร์ ลองอะแดปเตอร์หลังขึ้นมาให้ออกมาหน่อย อืม
ปกติมันสองพันสองพันเก้าเอาตีไปสามพัน น้ำมันเกียร์
เอาน้ำใหม่ครับ
สี่พันกว่าคูลแลน
โดนพี่เจป้ายยาครับ เอา เอาจนได้
ติดติดไอ้หน้าโมเล่หมี
ว่า
ฝั่งซ้ายอ่ะ ครับผม ติดไอ้เล่เลย
นี่ก็ ใส่หม้อน้ำใหม่นะครับ แล้วก็พัดลมไฟฟ้า แต่ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่า ตัวตูดพัดลมไฟฟ้ามันติดกับพัดลมปั๊มน้ำครับ ติดกับน็อต น็อตพัดลมปั๊มน้ำ น่าเป็นเพราะว่ารถคันนี้เครื่องมันยื่นออกมาข้างหน้าเกิดเยอะเกินไป
Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North Face off her back. Jap her if she act funny with the money, oh, you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya, I just want the paper, the visa, the